ตอนแรกเล่นเพื่อความสนุกครับ ตอนนี้มาเหมือนเล่นเพราะว่าความผูกพันด้วย แล้วก็เล่นเพื่อที่จะพัฒนากีฬานี้ไปให้คนหลาย ๆ คนได้รู้จัก พยายามชักชวนคนใหม่ ๆ ได้มาเล่นกีฬานี้ เปิดกว้างกีฬานี้ให้คนหลาย ๆ คนได้รู้ ผมพลูนะครับ พรรษชนม์ งามเกียรติขจร ผมเป็นเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ เคยไปแข่งรายการสูงสุดคือรายการ World Padel Qualification Round ของคูเวตครับ ปาเดลพื้นฐานจะมาจากเทนนิสนะครับ จริงๆแล้วต้องย้อนไปไกลมากประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆ เป็นชาวเม็กซิกันสองคนนะครับ เป็นคนสูงอายุแล้วพอดีเขาขี้เกียจครับ ขี้เกียจที่จะต้องมานั่งเก็บบอลหลังจากการตีเทนนิส เขาก็เลยสร้างกำแพงรอบๆมาอย่างนี้ เพื่อที่จะกันบอลออก แล้วตีไปตีมาปุ๊บ อ้าว บอลเด้งไป แล้วก็เด้งโดนกำแพง เขาก็ตีต่อได้ เขาก็เลยคิดค้นเป็นกีฬาใหม่ขึ้นมา แล้วหลังๆมาพัฒนาพัฒนาพัฒนาปุ๊บ เขาเปลี่ยนเป็นกระจก เพราะจะได้เห็นวิว panoramic มากขึ้น แล้วก็ทำให้ดูไม่อึดอัด ใช่ นั่นก็คือประวัติคร่าวๆของปาเดลเนี่ยแหละครับ กฎกติกาของปาเดลนะครับจะนับเหมือนเทนนิสเลย จะเป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบ หนึ่งเกม หลังจาก หนึ่ง เกมเราจะเล่นจนถึง หก เกม ใครได้ หก เกมก่อนก็จะนับเป็น หนึ่ง เซต ใครชนะ สอง ใน สาม เซตก็จะชนะแมตช์นั้นเลยครับ มันแปลกใหม่ครับผม มันไม่เหมือนกีฬาที่ผมเคยเล่นเลย ผมเคยเล่นมาทุกอย่างเลยครับ แบด เทนนิส ปิงปอง พิกเกิลบอล เล่นมาหมดเลย ปาเดลนี้แตกต่างมาก เพราะว่า กระจกรอบด้านอย่างที่เห็น มีตะแกรง มีไม้ที่ไม่เหมือนใครเลย แล้วก็สัมผัสลูกความที่เราตีไปเนี่ย มันได้เสียงที่เพราะกว่าหลาย ๆ กีฬา มันได้ความดุดัน ได้ความเร็ว ได้ความแรง ก็เลยชื่นชอบกีฬานี้ครับ แต่ละผู้เล่นมีความแข็งแกร่งในหลาย ๆ ด้านไม่เหมือนกัน เราอาจจะเป็นคนเล่นเก่งที่ฉลาด แต่ว่าไม่มีแรงก็ได้ โอเค เราแข็งแรงก็จริง แต่ว่าเราเล่นลูกไม่เป็น เราวางลูกไม่เป็น เราก็สู้กับคนที่วางลูกเก่ง ๆ ไม่ได้ ผมมองว่าความฉลาดในการเล่นก็เป็นหนึ่งในคีย์สำคัญของกีฬานี้ แล้วก็แน่นอนความความเร็ว ความแข็งแรงก็เป็นหนึ่งในความสำคัญในกีฬานี้เหมือนกันครับ ผมว่าปาเดลเป็น key หลักๆในชีวิตผมเลยตอนนี้ หลังจากการที่ผมออกมาจากมหาลัยเนี่ย ผมรู้สึกว่าที่พึ่งเดียวที่ผมมีอยู่คือกีฬาปาเดลนี่เลย กีฬานี้ทำให้ผมได้พบเจอคนหลายๆคน ได้ปรับแนวคิดหลายๆอย่าง ได้ลองโค้ชคน ได้ลองช่วยคน กีฬานี้มันทำให้เวลาผมเครียด เวลาผมมีปัญหาอะไร สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจกับในกีฬานี้ได้ ได้มาตีระบายความเครียด แล้วก็ได้มาเจอคนใหม่ๆครับ ผมอยากฝากให้ทุกคนได้ลองเปิดใจมาเล่นดูนะครับ ยังมีหลายๆคนไม่กล้าเล่น ยังมีหลายๆคนที่คิดว่ากีฬานี้ดูเข้าถึงยาก ดูแปลกใหม่ แต่ว่าอยากลองให้คนไทยทุกคนเปิดใจลองมาเล่นดู ได้เล่นสักครั้งสองครั้ง ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ถ้าชอบก็ยินดีด้วยครับ คุณได้เจอกีฬาในฝันของคุณแล้วครับ